สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกคำตอบเลย ไม่บอกแนวทางแล้ว ผมจะมาบอกวิธีทำผลลัพธ์คำตอบสำหรับการเลือกสายพันธุ์ข้าว การปลูกข้าวในฤดูหนาว ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่จะถึงนี้เนี่ยเราควรจะลงข้าวสายพันธุ์ไหนดี ลงแล้วทนต่อโรค ลงแล้วได้ผลผลิตเกินไร่เกินนานะครับ มันจะดีอย่างมากเลย ต่อพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ และพี่น้องผู้ที่ยังไม่เคยทำนาได้ผลผลิตเกินไร่เกินนานะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะ ผมขอปูพื้นฐานก่อนนะครับ เรื่องการกำจัดวัชพืชนะครับ เรื่องการกำจัดวัชพืชนะครับ ของร่มโพธิชาแนลนะ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ สามารถเอาไปทำตามได้ทุกสายพันธุ์เลย ก็คือช่วงอายุ 3 วันนะครับ ผมจะพ่นยาคุมเลน ก็คือยากันวัชพืชงอก อายุข้าว 10 วัน ผมจะพ่นยาคุมค่านะครับ หรือว่ายาฆ่าหญ้านั่นเองสำหรับยาคุมค่าที่ผมใช้ก็เป็นตัวพอราโดกับบิโต้นะครับ 1 ขวดกับ 1 ซองเนี่ย 1 ชุดเนี่ยใช้ได้ 3-5 ไร่นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ ข้าวทุกสายพันธุ์พี่น้องต้องทำการกำจัดวัชพืชแบบที่ผมบอกเลย ถ้ามันมีวัชพืชเนี่ยเราจะทำนาได้ไม่เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ แต่ในกรณีที่เราคุมค่าแล้วเนี่ย ทั้งคุมเลนคุมค่าแล้วเนี่ย มันยังเหลืออยู่ ให้พี่น้องเกษตรกรใช้วิธีการเก็บโดยการตัดใบข้าวนะครับ ผมลงไว้หลายคลิปเลยก็ไปย้อนดูได้ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับข้าวนะครับที่ให้ผลผลิตสูงและทำง่ายในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือฤดูหนาวเนี่ยสายพันธุ์แรกเลยผมแนะนำเป็นข้าวเบอร์ 20 นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆคือจัสมินเบอร์ 20 สายพันธุ์เนี้ยผมเนี่ยจะทำด้วยนะ ในฤดูกาลหน้านะครับ เพราะว่าข้าวราคาแบบเนี้ยต่ำๆแบบเนี้ยเราต้องเอาผลผลิตมาถัวเฉลี่ย ให้พี่น้องเกษตรกรลองนึกตามนะ ตอนนี้หอมปทุมนะครับ อยู่แค่ 6 บาทกว่าๆเอง ไม่ถึง 7 บาทอ่ะแล้วผลผลิตถ้าเทียบกับเบอร์ 20 เบอร์ 20 ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 5 บาท โลนึงต่างกันแค่บาทเดียว แต่เบอร์ 20 เนี่ย ผลผลิตเนี่ยจะได้มากกว่าข้าวนะครับ พวกหอมปทุม 4161 เนี่ยประมาณ 2 เท่าเลยนะ สำหรับคนที่เคยทำมาแล้วเนี่ยเขาก็จะยอมรับว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์ที่ดกมาก บางท่านเนี่ยก็ไม่ละเลยพันธุ์นี้นะครับ เพราะว่าถ้าไปทำพันธุ์อื่นเนี่ยผลผลิตมันจะไม่เท่า แต่คนที่ยังไม่เคยทำก็จะออกกระแสต่อต้านนะครับขายไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่สถานที่นะครับ ถ้าขายไม่ได้เราก็เลือกพันธุ์อื่นเลยเราอย่าไปทำพันธุ์นี้นะครับผมขอแนะนำวิธีการทำก่อน สำหรับข้าวเบอร์ 20 เนี่ย การดูแลเนี่ยไม่ยากนะครับผมการบำรุงต้นให้ต้นใหญ่ เมล็ดเยอะตามหลักของร่มโพธิชาแนลเนี่ยคือการใส่ปุ๋ยรอบที่1นะครับ อายุ 14 วัน ผมแนะนำให้ใส่ 30 00 10 กิโลกรัมต่อไร่ 26 วัน ใส่ปุ๋ยสูตร 46 00 1 ส่วนผสมคลุกเคล้านะครับกับสูตร 16 20 0 3 ส่วน ใช้ในอัตราส่วน 20 กิโลกรัมต่อไร่ ขออภัยครับโอ้เพลินไปหน่อย 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับไม่เกินนี้นะ ฟังอีกทีนะครับ สูตร3ต่อ1 26 วันใส่ในอัตราส่วน 15 กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็ 38 วันนะครับเราก็ใช้สูตร3ต่อ1เหมือนเดิม 16 20 0 3 ส่วนผสมกับ 46 0 0 1 ส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเอาไปหว่าน 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับหลังจาก 38 วันเนี่ยกว่าข้าวจะต้นกลมเนี่ยก็จะลากยาวไปจนถึงข้าวอายุประมาณ 70 วันเลยนะครับเห็นไหมระยะเวลาช่วงนี้ หลายท่านอาจจะมองว่ามันยาวนานมากเลยแต่จริงๆแล้วนะครับเราทำ ในส่วนที่เราจะทำได้ไปแล้วเพราะว่า ข้าวเนี่ยอย่างผมบอกเนี่ยว่าปุ๋ยเนี่ยจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ15วันโดยประมาณนะครับผมอ่ะจะใส่ติดๆกันเลยเห็นไหม ทุก3ช่วงเนี่ย รอบแรกมารอบ2รอบ2มารอบ3เนี่ยระยะเวลาจะห่างกันแค่12วันเท่านั้นก็คือข้าวเนี่ยจะยังไม่ทันหมดฤทธิ์ปุ๋ยนะครับ พอข้าวไม่หมดฤทธิ์ปุ๋ยเนี่ยข้าวมันก็จะได้ธาตุอาหารต่อเนื่องเลยนะครับรากก็จะถูกกระตุ้นกินธาตุอาหารได้ต่อเนื่องแล้วและคือช่วงที่ข้าวเจริญเติบโตดีที่สุดเนี่ยคือช่วงนี้แหละอายุประมาณ1เดือนกว่าๆนี่แหละนะครับดีมากช่วงเนี้ย พอหลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยข้าวก็จะโตช้าลงแล้ว ดังนั้นนะครับเราก็ต้องจับใจความให้ถูกว่าเราควรจะมาเร่งต้นในช่วงไหนนะครับพอจะเข้าใจไหม หลังจาก38วันพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ต้องตรวจแปลงนะครับจุดไหนที่ข้าวมันแกน จุดไหนที่ข้าวมันหนาจุดไหนที่ข้าวไม่โตให้พี่น้องเกษตรกรเอาปุ๋ยสูตรที่2สูตรที่3นี่แหละสูตรผสมนะครับ เอาไปหว่านพรม เลือกหว่านเลยเฉพาะจุดที่ดินไม่ดีจุดที่ข้าวมันหนาเนี่ยไปหว่านทีละน้อยกระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับเราพรมได้จนถึงข้าว อายุประมาณ70วันก็คือต้นข้าวกลมพอต้นข้าวกลมทุกอย่างจะจบ เราจะใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายคือรอบที่4นะครับเป็นสูตร15 3ตัว ใช้ในอัตราส่วน10กิโลกรัมต่อไร่ เห็นไหมพอเราเฉลี่ยแล้วปุ๊บตั้งแต่ต้นยันจบ4รอบเราใช้ปุ๋ย50กิโลกรัมต่อไร่นะครับก็คือรอบที่1 10กิโลกรัมรอบที่2 15รอบที่3 15ก็เป็น40กิโลกรัมและรอบสุดท้าย10กิโลกรัมก็เป็น50กิโลกรัม นะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ดินของพี่น้องเกษตรกรด้วยว่าดินดีไม่ดีถ้าดินดี ก็อาจจะพรมปุ๋ยน้อยหรือไม่พรมเลยแต่ถ้าดินไม่ดีข้าวหนา ท่านก็ต้อง พรมปุ๋ยในปริมาณที่ เยอะนะครับต้องเยอะมันก็จะอยู่ที่ระยะห่างด้วยว่าท่าน หว่านข้าวหนาหว่านข้าวน้อยแค่ไหนนะครับถ้ายิ่งข้าวบางมันก็จะประหยัดปุ๋ยแตกกอดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ร่มโพเคยแนะนำส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับเบอร์20เนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ20กิโลกรัมต่อไร่ โอเคจบนะครับสำหรับเบอร์20ส่วนวิธีการดูแลเนี่ย รักษาดีกว่าพวกการรักษาโรคเนี่ยให้ใช้วิธีนี้กับข้าวทุกสายพันธุ์เลยนะครับจำไว้นะว่ายาหรือสารเคมีเนี่ย เขาจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ 10-15 วันในกรณีที่เป็นดูดซึมนะครับ แต่สำหรับ ยาที่เป็นยาน็อกเนี่ย เขาจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ3วันนะครับก็หมดแล้วเพราะว่าพวกนี้เขาจะ ฉีดโดนตัวปั๊บแล้วตายเลย แต่ยาที่ร่มโพแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นยาประเภทดูดซึมนะครับ แทบทุกตัวเลยนะแทบทุกตัวเลย ทุกครั้งนะครับที่เราพ่นยาเนี่ยในข้าวเนี่ยเราจะต้องใส่ยาให้ครบทั้ง4ชนิดนะครับ4อย่าง4ชนิดประกอบไปด้วยเชื้อราหนอนแมลง ฮอร์โมน ใส่ผสมรวมกันแล้วฉีดพ่นครับทุกๆ 10-15 วันนี่แหละคือการควบคุมโรคของสูตรร่มโพชาแนล นะครับอ่ะพันธุ์ต่อมาที่ผมจะแนะนำก็ยังหนีไม่พ้นจัสมินนะครับเหมือนเดิม จัสมินเบอร์5451ก็ตามคลิปนี้เลยนะครับอันนี้คือสายพันธุ์ที่ผมทำมาแล้วผมได้ 1,460 กิโลกรัมต่อไร่นะครับสำหรับสายพันธุ์5451ในฤดูหนาวที่ผ่านมา สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใด ที่ทำสายพันธุ์นี้นะก๊อปปี้สูตรบำรุงไปเลยนะครับ3ข้าวอายุ14วันให้ใช้ปุ๋ย 30-00 อัตราส่วน10กิโลกรัมต่อไร่ อายุ 26 วันให้ใช้ปุ๋ยสูตรผสม 16 20 0 ผสมกับ 46 0 0 3 ต่อ 1 นะครับ ยูเรีย 1 16 20 0 3 ส่วน ผสมกันหว่านในอัตราส่วน 20 กิโลกรัมต่อไร่ และหลังจากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับพรมปุ๋ย ตรวจแปลงเช็คแปลงจนถึงข้าวต้นกลม ก็ลากยาวไปจนถึงช่วง 50 วัน ข้าวต้นกลมให้พี่น้องเกษตรกรใส่เป็นปุ๋ยรอบที่ 3 นะครับ เป็นสูตร 15 3 ตัว ใช้ในอัตราส่วน 10 กิโลกรัมต่อไร่ ก็จะเฉลี่ยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 40 กิโลกรัมต่อไร่นะ สำหรับข้าว 5451 นะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับที่เราจะหว่านผมจะแนะนำ 25 กิโลกรัมต่อไร่นะครับสำหรับสายพันธุ์ 5451 แล้วก็เบอร์ 5 ก็เช่นเดียวกันนะครับใช้สูตร 5451 ได้เลย ใครที่ทำข้าวจัสมินเบอร์ 5 นะ ส่วน สูตรการกำจัดแมลงป้องกันโรคนะครับก็ให้ใช้วิธีเดียวกันไปเลยนะผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะครับตรงนี้ โอเค สายพันธุ์ต่อมานะครับ อันนี้ผมใช้คำว่าสายพันธุ์สุดท้ายแล้วกัน ตอบโจทย์สำหรับพี่น้องเกษตรกรคนที่ชอบข้าวเมล็ดใหญ่นะครับเป็นข้าวนาปังที่เมล็ดใหญ่ที่สุดแล้วนะ สำหรับสายพันธุ์ 89 นะครับที่ผมเคยทำเนี่ยเป็นของบริษัทไก่ทองคำ89 ตัวเนี้ยผมเคยทำได้ผลผลิตอยู่ที่ 1,330 กิโลกรัมต่อไร่ เป็นสายพันธุ์ที่น่าทำมากครับเขาพัฒนามาจากกข61นะ สำหรับสูตรการทำกข89เนี่ย14 วันนะครับให้พี่น้องเกษตรกรใส่ปุ๋ย30สูตร30นะ30 00ในอัตราส่วน10กิโลกรัมต่อไร่นะครับ26 วันให้พี่น้องเกษตรกรใส่ปุ๋ยสูตร4600 1ส่วนผสมกับ16 20 0 3ส่วนนะครับ ใช้ในอัตราส่วน20กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับผม เช็คนาตรงไหนข้าวไม่โตข้าวแกนลากยาวไปจนถึงประมาณอายุ50วันพอต้นข้าวกลมเราก็จะใส่เป็นสูตรรับท้องนะครับ15 3ตัว10กิโลกรัมต่อไร่เท่านี้จริงๆนะครับเห็นไหมสูตรส่วนมากอะถ้าใครติดตามช่องร่มโพเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าสูตรปุ๋ยของร่มโพเนี่ยจะชอบมากองกันอยู่บริเวณ30วัน30กว่าวันเนี่ยโอ้โห ใส่กันเร็วนะครับยิ่งข้าวอายุสั้นเนี่ย1เดือนใส่จบเลย2รอบ ไม่มีใครเขาทำแบบร่มโพหรอกครับผมกล้าพูดเลย ผมเนี่ยใส่ปุ๋ยไวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทดลองมาหลายอย่างแล้ว เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเราทำข้าว เราต้องการผลผลิต ดังนั้นนะครับผลผลิตสูงมันก็ต้องขึ้นอยู่กับรวงข้าว ถ้ารวงข้าวใหญ่มันก็ต้องมาจากต้นข้าวที่ใหญ่ การที่จะได้ต้นข้าวใหญ่เราก็จะต้องดูว่าข้าวเนี่ยมันโตช่วงไหนดีที่สุด ช่วง30วันใช่ไหม ช่วง30วันข้าวโตดีที่สุดเราก็พยายามไปใส่ปุ๋ยช่วงที่เขาเจริญเติบโตได้ดีที่สุดเท่านั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพราะอย่าลืมนะว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นเพียงธาตุอาหารเสริมถ้าเราปลูกข้าวเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะ ข้าวก็ออกข้าวก็โตตามปกตินะครับแต่ผลผลิตมันจะต่ำ ก็คือปุ๋ยเคมีเนี่ยช่วยเรื่องการให้ผลผลิตจากเดิมเนี่ยเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย รวงหนึ่งเนี่ยอาจจะมีอยู่แค่30เมล็ดแต่พอเราใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปเนี่ย1รวงเนี่ยอาจจะมีถึง150เมล็ดถึง200เมล็ดมันก็ได้ข้าวปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหม มันก็จะมีเหตุและมีผล นะครับจุดนี้ ก็นี่ก็คือข้าวนะครับที่พี่น้องเกษตรกรเห็นทางหน้าจอเนี่ย ก็จะเป็นข้าวที่ว่าเกี่ยวเนาะตอนเก็บเกี่ยวผมก็จะถ่ายเก็บไว้นะครับถ่ายเก็บไว้เพื่อจะเอามาประกอบคำพูดของผมนะครับจะได้มีหลักฐานยืนยันเพราะตอนนี้หลายท่านเอาสูตรร่มโพไปทำเนี่ย หลายภูมิภาคหลายพื้นที่นะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างนะว่าสูตรร่มโพมันไม่ตายตัวมันไม่อย่างนี้แต่คนเอาไปทำตามแล้วมันได้ผลนะจะให้ผมพูดยังไงล่ะ ถ้าใครที่เขายังไม่เคยทำได้ไร่ละตันนะครับคนที่ยังไม่เคยทำนามาก่อนยังจับต้นชนปลายไม่ถูกลองเอาไปดู เพราะว่าไม่มีใครมาบอกแบบนี้นะครับ เป็นระยะระยะระยะอย่างนี้แล้วยิ่งเป็นช่องสาธารณะด้วยเนี่ยผมเอาจริงๆเลยนะผมแนะนำพี่น้องเกษตรกรไปเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรทำได้ ผมก็ดีใจแค่นั้นแหละผมก็ดีใจด้วยก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรทำพลาดขึ้นมา ผมเนี่ยเสียหายเลยนะผมอาจจะโดนด่าโดนตำหนิโดนวิจารณ์โอ้ยเราก็เสียบั่นทอนกำลังใจไปด้วยนะครับตรงเนี้ยเอาจริงๆเลยเนี่ยผมมีแต่แบบเสมอตัวกับ เสมอตัวกับแบบว่า แบบนั้นแหละครับโอเคนะ โอเคถ้าพี่น้องเกษตรกรฟังคลิปนี้แล้วนะครับสงสัย ปัญหาข้าว หรือว่าทำพันธุ์อื่นที่ว่ามันนอกเหนือจากที่ผมแนะนำเนี่ย นะครับ ลองโทรมาสอบถามกันแลกเปลี่ยนความรู้กันที่เบอร์ 093 224 8173 นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมขอฝากไว้หน่อยเนาะสำหรับท่านนะครับที่เป็น FC หรือติดตามนะครับกำลังหาขนมหวานไทยโบราณ ประเภทข้าวหมากนะครับ ของร่มโพมีจำหน่ายนะครับข้าวหมากของร่มโพเนี่ยพิเศษอย่างไร ผมจะบอกได้เลยนะครับ คนที่เป็นโรคประจำตัว เบาหวาน ไขมัน ความดันโรคหัวใจ รับประทานได้นะครับ ไม่มีผลเสียต่อร่างกาย เพราะว่าผมไม่ได้ใส่น้ำตาลสังเคราะห์เข้าไปเลย ความหวานที่มันเกิดจากข้าวหมากเนี่ยมันเกิดจากการหมักตัวนะครับ มันจะคล้ายๆพวกนมเปรี้ยวอะไรประมาณนั้นอะความหวานที่ออกจากนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ผมรับประกันจากใจจริงเลยนะครับ ว่าผม ไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำตาล อยู่ในข้าวหมากเลย ข้าวหมากที่ท่านได้ทานน่ะความหวานมันจะเป็นความหวานจากธรรมชาติอย่างแท้จริง และผมก็จะไม่ใส่สารเจือปนที่เป็นโทษต่อร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาร กันบูด พวกเนี้ยสารกันเสียสารอะไรทั้งสิ้นน่ะ ผมไม่ได้ใส่เลยแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ และถ้าพี่น้องเกษตรกรสั่งจากผมเนี่ย ผมจะทำในตอนที่พี่น้องเกษตรกรสั่งเท่านั้นนะพอสั่งผมมาผมจะทำและผมจะแพ็คส่งในวันนั้นทันที ดังนั้นนะครับข้าวหมากเนี่ยพอถึงมือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ก็สามารถรับประทานได้ทันทีเลยกำลังเป็นใหม่ๆเลย เพราะการขนส่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ และข้าวหมากเนี่ยกว่าจะกินได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาหมักตัวประมาณ 2 วัน นะครับ โอเคนะครับ และเรื่องสุดท้ายเนาะสำหรับคนที่รักไก่ชน นะครับ คนที่รักไก่ชน ชื่นชอบไก่ชน ตอนนี้ร่มโพนะครับกำลังพัฒนาสายพันธุ์ของร่มโพเอง คือผมเนี่ยแบ่งลูกไก่ในราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทย ผมกล้าใช้คำนี้เลย แต่คุณภาพนะครับ ออกจากร่มโพอ่ะผมก็ไม่ยอมให้เสียชื่อเสียงง่ายๆหรอกเพราะไก่แต่ละตัวที่ผมคัดมาเนี่ยแม้ผมจะขายไก่ถูกนะครับแค่ตัวละ300 บาทเท่านั้น และลูกไก่ผมเนี่ยโตแล้วนะ ผมส่งให้เนี่ย อายุ 2 เดือน 3 เดือนแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไก่เดือนเดียวแบบที่อื่นเขาขายกันนะ ผมขายไก่โตด้วยนะเปอร์เซ็นต์รอดสูง แล้วสายพันธุ์ที่ผมคัดเลือกมาเนี่ย มันย้อนแย้งกับราคาลูกไก่เยอะเลยนะครับ อย่างพ่อพันธุ์ที่เกิดดราม่าอยู่ตอนนี้ก็คือ เจ้าจุกมหาเทพนะครับ ที่ชนะแสนสองไฟต์ 66,000 1ไฟต์ แล้วก็ชมรมอีกประมาณ5ไฟต์เป็นไก่ที่ ชนะมาหลายไฟต์และไม่เคยเจ็บตัว ไม่เคยโดน ทางตาไขหัวก็ยังแทบไม่เคยเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่ที่แทงลึก แทงเข้าจุด แล้ว IQ สูง เอาตัวรอดสูงก็คือมันเป็นม้าล่อครับ มันวิ่งหาช่องไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้เลย แล้วลูกหน้าเนี่ย เป็นไก่ที่แข้งหน้าเนี่ย ขอให้ได้ยกนะ คู่ต่อสู้เนี่ยมีหงิกมีงอตลอดนะครับ แล้วตอนนี้ อยู่กับเจ้าของเดิมอ่ะ เจ้าของเดิมเขาแบ่งลูกไก่อยู่ตัวละ 2,000 นะ ฟังไม่ผิดนะครับ แล้วตอนนี้เขาเหมาหมดบ้านไปแล้ว นะครับ แล้วเขาก็อยากจะเอาพ่อไก่จุกมหาเทพเนี่ยกลับไป ก็เกิดดราม่ากระแสดราม่าครับ ก็เกิดแบบ ทะเลาะกันเนาะอย่างเงี้ยกับผมอย่างเงี้ย ผมก็ซื้อขายแล้วไง แต่ผมไม่ได้เอาง่ายๆเลย ผมยังจ่ายไม่หมด ผมผ่อนเอา นะครับ ในจุดนี้ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอยู่นะครับ ผมก็อยากจะได้พ่อไก่ดีๆแบบนี้เพราะว่าผมไม่ได้สายเล่นไง ในเมื่อเขายินยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเนี่ยผมก็จะเคลียร์ให้เสร็จนะครับสำหรับคนที่อยากได้ลูกจุกมหาเทพเนี่ย ท่านก็สามารถนะครับมันลงชื่อจองไว้ก่อนโดยไม่ต้องโอนมัดจำนะครับ เป็นไงสุดยอดไหม ฟาร์มเดียวในประเทศไทยเดี๋ยวผมกล้าพูดนะครับ จองลูกไก่ แล้วไม่ต้องโอนมัดจำและที่สำคัญนะครับกว่านั้นเลยคือ ท่านสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาผมไม่ซีเรียสนะครับถ้าท่านไม่พร้อมเนี่ยผมจะไปบังคับให้ท่านพร้อมได้ยังไง แล้วผมก็ไม่อยากที่จะยึดนะครับ เงินมัดจำของท่านด้วย นะผมไม่อยากยึดเงินมัดจำของท่านด้วยตรงเนี้ย โอเคนะครับ ส่วนแม่ไก่นะครับไม่ใช่แม่ไก่บ้านๆนะที่ผมเอาเข้ามานะครับเป็นแม่ไก่ที่ผมนำเข้ามาจากฟาร์มใหญ่ๆฟาร์มดังๆเลยเพราะว่าผมก็ศึกษาอยู่ว่า พ่อไก่สไตล์เนี้ยมาล่อเนี่ย เราจะผสมกับแม่สไตล์ไหนถึงจะดี จากที่ผมศึกษานะครับจากพ่อพันธุ์เงินล้านเนี่ยจากเจ้าคิงคองเจ้านั่นเจ้านี่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะผสมกับไก่เบอร์แข้ง สไตล์ปอวุฒกับโกเซมนะครับผมก็นำเข้านะครับแม่ไก่จากโกเซมฟาร์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอ้นะเจ้าแชปปางเงินเคแมนปากหักโอ้โห ผมนำเข้ามาหมดนะครับเพื่อมาพัฒนาและมาแบ่งลูกไก่แบบเนี่ยราคา300เนี่ย นะครับ ส่วนพ่อไก่ตัวต่อมานะครับเป็นเจ้าแดงน้อย เจ้าแดงน้อยเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นพ่อไก่ที่ใครเห็นคลิปนะยิ่งไฟสุดท้ายนะครับ เล็กกว่าเขาบานเลยแต่มันฉายชุดเดียวจบนะครับเป็นพ่อไก่ที่ชนะสนามมาตรฐานมา5ไฟต์ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับไก่ที่ชนะ5ไฟต์สนามมาตรฐานเนี่ยไฟต์สุดท้ายเนี่ยดันไปพลาดนะครับโดนตาช่วง3นาทีแรก แต่เขาก็ชนะมาแบบสวยๆเลยแม้ตาจะบอดช่วง3นาทีแรกนะครับมันก็ฉายชุดเดียวจบเลยก็ราคาขาดเก็บเล่นไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าแดงน้อย สำหรับเจ้าแดงน้อยเนี่ยเป็นไก่สไตล์ ลูกหน้าแข้งหน้าจัดๆคมๆนะครับ ตีคอ ตีกระเดือกโหลูกไก่เนี่ยเสียเยอะมากนะลูกเจ้าแดงน้อยเนี่ยกระเดือกขาดมั่งนะครับคอบวมมั่งตอนเนี้ย ลูกชุดแรกเนี่ยก็ ไปเยอะแล้วนะรอลุ้นนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะได้ทราบกันแล้วว่า เจ้าแดงน้อยจ่ายลูกเป็นอย่างไรนะครับแม่หลักๆเลยเนี่ยผมหาแข้งหน้านะครับอย่างของสารพีชอเนี่ยที่ผมนำเข้ามาเนี่ยเป็นลูกสาวนะครับชุด VIP เลย เป็นลูกสาวของตัวสาคอนปอนสาคอนปอนเนี่ยถ้าใครรู้จักเนี่ย โหจะว้าวเลยนะครับเพราะว่าเป็นไก่ที่แข้งหน้าหนักแข้งหน้ารัวๆเลยแข้งหน้าอย่างเดียวแล้วชนะมาเยอะมากนะครับผมนำเข้าชุด VIP เนี่ยเชื่อไหมว่าชุด VIP เนี่ยที่ผมนำเข้าแม่ไก่มาราคาสูงๆนะ ผมนำมาทำลูกเนี่ย ตัวละ500เองนะ โคตรถูกอะ่ะผมพูดเลยนะครับปกติชุด VIP เนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยจะต้องมีตัวละ 5,000 นะครับแต่สำหรับร่มโพไม่ใช่ผมพูดคำไหนคำนั้นว่าผมจะพัฒนาให้พี่น้องชาวรากหญ้า นะครับได้เข้าถึงกันทุกคนโดยเฉพาะ FC ร่มโพ และตัวสุดท้ายนะครับ พ่อไก่ของผมที่อยากจะแนะนำก็คือเจ้าคำแพง เจ้าคำแพงเนี่ยผมนำเข้ามาช่วงลูกไก่นะครับประมาณ1เดือนนะครับยังไม่ถึง1เดือนดีเลยนะ ใน5,000 เป็นสายพ่อนะครับเป็นหลานเยียสนั่น สายแม่เป็นลูกสาวลอนนี่ของโกเซม ตัวเนี้ยสุดยอดนะครับอยู่กับผมเนี่ย ไม่เคยออกชมรมผมขังแล้วผมก็อุ้มไปชนเฉยๆเนี่ยชนสนุกสนุกนะครับไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรเลยมันตีไก่มา11ตัวนะครับไม่เคยจมอัน ไม่เคยเกินยกเชื่อไหมส่วนมากเนี่ยประมาณ10นาทีแค่นั้นแหละครับตีอยู่หมด เป็นไก่ที่แม่นหูพิเศษนะครับ ตีเป็นแบบแข้งอัมพาตเลยอ่ะ ก็คือบางตัวเนี่ยไม่ได้ร้องนะแต่เจ้าของจับเพราะว่ามันสู้ไม่ได้แล้วนะครับบางตัวก็โดนแทงนอนลุกไม่ขึ้นอย่างเงี้ย เป็นไก่ที่แม่นหูพิเศษเลยแต่ผมมีอยู่คลิปหนึ่งไงถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ชมอ่ะเป็นคลิปนะครับที่ผมจะออกชมรม และผมเอามาไล่แข่งเพราะว่าคำแพงเนี่ยมันไม่แข็งเลยนะครับผมเอามาใส่ ช่วงนั้นนะซุปเปอร์เจียงเนาะเขาขายนะครับเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ายางหุ้มตอนะครับ เซฟไก่ให้ไก่แข็งแรงเวลาเราฉะกันเนี่ยจะได้ยืนนานๆนะครับ แล้วผมก็ไปเอาพ่อไก่ชื่อเจ้าเท้าหล่อเท้าหล่อเนี่ยเป็นไก่เยียสวยมากนะครับ ตัวเนี้ยชนะชมรมมาแล้วของพ่อ ผมก็เอามาฉะกันเลย <laughs> ฉะกับของพ่อเลย เชื่อไหมครับว่า10 นาทีเองคำแพงตีอยู่เลยครับ ในคลิปนั่นเลยอ่ะ ตีเอาอะไรไม่ได้เลยครับ ตีแงะไม่ได้เลย เนี่ยผมก็เลยเอามาทำพ่อไก่นะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าแข้งมันเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ นะก็มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับพ่อไก่ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะ 0932248173 หรือไม่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปัก นะปักเป็นลิงก์กลุ่มให้นะครับสำหรับกลุ่มไก่ชนร่มโพโดยเฉพาะเลยอ่ะเดี๋ยวขอแถมให้นะครับ ลูกคำแพงเนี่ยชุดแรกนะ ผมปล่อยฝูงคุมกับตัวเมียไว้ตอนที่ว่ายังไม่ค่อยสู้ไก่ดีอ่ะแล้วตอนนี้ลูกเขาได้เตะแล้วนะครับ เตะไป2ตัวแล้วนะครับ ตัวแรกเนี่ยไปชน ชิง 11,000 ชนะอันกับหน่อย แล้วก็ตัวที่2นะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมานี่แหละ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันจันทร์ที่4 สิงหาคม 2568 เนี่ยแหละ ชน 44,000 นะครับ เที่ยวแรกด้วยนะ ลูกคำแพงเนี่ย เจ้าของบอกว่าแข้งมันดีเลยวัดไปเลยนะครับ ก็ ตีเขาไม่แพ้นะครับ ตีเขาบอดข้างหนึ่งก็เสมอกันไปแล้วไก่เหมือนจะ เจ้าของไม่รู้นะ แต่เจ้าของบอกว่ามันผิดฟอร์มเยอะ แต่ก็ยกขึ้นมาเนี่ยก็คือคู่ต่อสู้เนี่ยหงิกงอตลอดนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ